มีใครอยู่บ้านหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะ
มีพัสดุมาส่งครับ
วางไว้หน้าบ้านเลยค่ะ
พอดีว่าไม่เก็บเงินปลายทางด้วยครับ
ไม่เอาแล้ว
เรียนผู้อยู่อาศัยทุกท่านขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ในอาคารชุดของเรากรุณาออกจากห้องและมารวมตัวที่จุดรวมพลด้วย สวัสดีครับผมเป็นผู้ช่วยน้อยส่วนตัวของคุณ
พี่แพรวนาวไม่อยากได้ผู้ช่วยน้อยส่วนตัวทำไมต้องจ้างเขามาด้วยเนี่ยไล่เขาออกไปเดี๋ยวนี้เลย
นาวแน่ใจเหรอว่าไม่ต้องการผู้ช่วยส่วนตัว ดูรอบๆนาวสิ ถ้าไม่ใช่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ที่รอให้คนเก็บอะพี่จะให้เขากลับตอนนี้เลย
ฉันถามหน่อยนะนายนักต้มตุ๋น
ผมชื่อชัยครับ
งั้นฉันถามหน่อยนะนายนักต้มตุ๋นที่ชื่อใช้ นี่นายซื่อบื้อขนาดนี้เนี่ยถึงโดนพี่สาวฉันหลอกมาทำงานที่นี่ทำงานที่นี่นะไม่มีให้อยู่ไม่มีให้กินไม่มีทิปไม่มีโบนัสที่สำคัญ เงินเดือนแค่นี้
ห้าหมื่นเลยเหรอครับ ตกลงครับ
ห้าพันจ้ะ แล้วฉันขอแจ้งเงื่อนไขการทำงานเลยนะคะ ทำงานที่นี่เนี่ยต้องเก็บบ้านให้เกลี้ยงเกลา ฝุ่นอย่าให้เหลือสักนิดเวลาฉันไปทำงานต้องคอยรับส่งแล้วก็ต้องคอยช่วยเหลือฉันตลอดและที่สำคัญ ถ้าเกิดทำให้ฉันไม่พอใจแล้วก็นะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนครับ
อะไรอีกอะ
วันนี้เรามีนัดเซ็นสัญญากับคุณยาหยีลูกสาวบริษัทใหญ่ พี เค Group นี่คุณจะแต่งตัวชิลขนาดนี้เลยเหรอครับ อืมผมเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้แล้ว บริษัทของเราเนี่ยจะทำให้โปรเจกต์นี้ออกมาสมบูรณ์แบบอย่างที่คุณยาหยีคาดหวังไว้เลยครับ เพราะเป็นการออกแบบงานของคุณนาวคนสวยที่ใส่ใจลูกค้าและก็ให้ความสำคัญกับรายละเอียดครับ
ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าน้องคนนี้เขาเพิ่งเข้ามาทำงานค่ะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
ไม่เป็นไรค่ะ น้องคนนี้หยีชอบ
ใช้ สัญญากับนาวอย่างหนึ่งดิ
อะไรครับ
ต่อจากเนี้ย ถ้าเกิดจะพูดอะไรอ่ะขออนุญาตนาวก่อน แล้วก็ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงอ่ะ นาวไม่ให้ใช้ไปพบ
เฮ้ย เฮ้ย นี่
อะไรอ่ะยังไม่ได้สตาร์ทรถเลย
คุณน้องผมเจ็บอ่ะใครจะรับผิดชอบฮะ เฮ้ยพี่สาวคนนี้สวยอ่ะลงมาคุยกันหน่อยเฮ้ย ลงมาดิคุณ คุณ
คุณไม่ต้องลงจากรถ แกพูดอีกทีดิ